Saosisaket Esanthaistyle สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งฝั่งต่างประเทศค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับ Saosisaket คือเก่าจ้ามื้อนี้ Saosisaket มาพร้อมเมนูแซ่บค่ะพี่น้องนี่จ้าหมกหน่อไม้ค่ะพี่น้องหมกหน่อไม้ใส่หมู3ชั้นนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ป๊าดพี่น้อง Saosisaket หนึ่งเต็ม เนี่ยค่ะกระติบ มาจ้ะพี่น้องกินกันเลยค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะ ทักทายพี่น้องสุผู้สุคนจากประเทศบาเรนเด้อค่ะ ตอนนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะคะ มาพี่น้องจกข้าวเหนียวคำใหญ่ๆข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆเนี่ยค่ะ แซ่บๆเฮ็ดแล้วใหม่ๆหอนๆหอมๆไม่มีผัก ไม่มีใบแมงลักนะคะมื้อนี้บ่มีผักอีตูค่ะ ก็เลยใส่แต่ต้นหอมค่ะ นัวมาก นัวน้ำปลาแดก นี่ คำใหญ่ๆ บ่ได้กินด้นละค่ะพี่น้องเมนูนี่ หลายเดือนแล้วค่ะ อยากค่ะอยาก พาแต่พี่น้องกินตำส้มหลายก็เลยสิเบื่อ มาเด้อมากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง หมูสามชั้นชิ้นใหญ่ๆแซ่บ หน่อไม้ ควันห่วยๆเลย ปั่นเข่าคำใหญ่ๆจ้ะ มา หมกใส่หม้อ ง่ายสะดวกสบายค่ะ ไม่ยุ่งยาก เสร็จแล้วกินเลย หน่อไม้หลายๆแห้งแซ่บ สดคำใหญ่ๆพี่น้อง ใส่ลูกโดดเข้าไป เอาเต็มสอนไปเลย มื้อนี้ Saosisaket ตื่นสวยค่ะ ตื่นหาโมงแลง คันบางคนเพิ่นมักเหนียวๆข้นๆเพิ่นก็ใส่แป้งข้าวโพดเนาะจ้ะ ลูกโดด ใบมะกรูด หมูสามชั้น หน่อไม้ อ๋อ นี่ ตอนมันเข้ามา ส่วนใหญ่ Saosisaket ก็สิกินแต่หน่อไม้ค่ะ บ่ค่อยกินปานใดหมูสามชั้น มักหน่อไม้ค่ะ พอดีมีน้องกลับไทยค่ะ เพิ่นกลับไทย เพิ่นเลยส่งข้อความมาถามว่าอยากได้หยังบ่ Saosisaket เลยโทรหาแม่มื้อเช้าเนี่ยค่ะ ว่าอยากได้ใบยะนาง เป็นใบนะคะ อยากได้เป็นใบยะนาง กากหมู คืออยากน้ำพริกกากหมูนะ สูตรของแม่ Saosisaket เนี่ยค่ะ ที่เคยเล่าให้ฟังว่า ชอบเมนูไหนมากที่สุด ชอบน้ำพริกกากหมู เลยให้แม่เพิ่นส่งมาให้ หาน้องให้เพิ่นหิ้วมาให้วันที่ 12 เนี่ยค่ะ ก็ได้ไส้กรอก 2 โล เนาะ ให้เพิ่นส่งขึ้นมาให้ค่ะ มาหาน้อง น้องเพิ่นสิบินวันที่ 12 ก็สิได้กินกับข้าวบ้านเฮาแล้วล่ะพี่น้อง คืออยากโดนโดนละกากหมู ก็แต่ว่าน้องเพิ่นหิวมาให้ฟรีค่ะบ่ได้เสียค่าหิวเพราะว่าน้องรู้จักกันค่ะ วันนี้ล่ะก็สิได้มีอันมาเฮ็ดคลิปน้ำพริกกากหมูให้พี่น้องกินน่ะ สั่งหลายบ่ได้เกรงใจเพิ่น ย้านเพิ่นว่ามันหลายน้ำหนักมันหลาย หมูสามชั้นพี่น้อง บินจากไทยมาบาเลนประมาณ7ชั่วโมงค่ะ ช่วงนี้เขาเปิดวีซ่าแล้วบินได้ คนเริ่มบินเข้ามาหลายคนแล้วค่ะ นัวปลาแดก นี่จำน้ำมันพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเที่ยวบาเลนก็มาเที่ยวเด้อจ้าบ่ต้องเฮ็ดวีซ่าจ้ะพี่น้อง ให้บอกคนว่าเอาแต่ใบแก่ๆเด้อ ใบยะนาง อันใบแก่ๆเอามาขันมันถึงสิดี ย่านเพิ่นหลงสนเก็บใบอ่อนๆให้ รอบที่แล้วก็ให้เพิ่นส่งมาให้ได้พี่น้องแต่ว่าฝากเขาหิวมา เก็บแต่ใบอ่อนๆมาพี่น้องโอ้ยกินก็บ่ได้ <laughs> แล้วว่าไปในป่ามันบ่มีใบแก่เพิ่นว่า บ้านสาวสะเกษมันสิติด ป่าค่ะ มันสิมีป่า ป่าไว้ถ้าหาเห็ดป่าไว้ถ้าหาจิปอกจิโปมพี่น้อง เอาล่ะ เขาก็คือสิเก็บกันหลายตีเพราะว่าช่วงนั้นหนาหน่อไม้มันออกพอดี โอ้มีแต่ใบอ่อนๆ <laughs> ส่งมาให้สาวเสือเกตอยู่บาเลนพี่น้องมีแต่ใบอ่อนๆ แกงก็บ่ได้ เลยบอกเพิ่นเก็บเอาใบแก่ๆเด้อ แต่เพิ่นสิหาได้บ่บุ โอ้ย เหลือแต่หมูสามชั้นอะไรเงี้ย กินได้ค่ะ หมูสามชั้นแต่ว่า คือกินเยอะไม่ได้ ถ้าเป็นพวกหมก เนี่ยค่ะ ใส่หมูสามชั้น Saosisaket สิกินแต่หน่อไม้ส่วนใหญ่ บ่ค่อยกินหมูสามชั้นปานใดดอก กินให้อยากหายอยาก ไม่ว่าสิกินเมนูหยังก็ซ่างพี่น้อง Saosisaket คิดฮอดแต่ตำส้ม เป็นคนที่ชอบกินส้มตำมาก กินได้ทุกวันไม่เบื่อค่ะ แซ่บ Saosisaket เพิ่งสั่งกุ้งเขามาโลนึงค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงอันซีซั่นของกุ้งค่ะ เขาไปจับกุ้งมาขาย เขาจับขึ้นมาจากทะเลใหม่ๆสดๆ Saosisaket ก็สั่งเขาเลยค่ะโลนึง สามเบบี้ สามเบบี้กับ200กว่าบาทเกือบ300บาทเท่าค่ะโลนึง สั่งจากคนไทยค่ะ คนไทยเพิ่นขาย ก็สีอิ่มๆเหรอค่ะพี่น้อง เหลือก็เสียไว้กินขับไหมค่ะ แตงกวาเซาที่อร่อยนะคะ มากินอ่างพี่น้องสำนีนะจ๊ะ พ่อยหากินหอยกันเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ารับชมคลิป Saosisaket Esanthaistyle จ้า วันนี้ Saosisaket ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องพบกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย